เดือนนี้ข้อยก็สิเบิกเขาคือเก่าล่ะ ข้อยเงินบ่พอใช้ในกิจการบ้านเมืองข้อย บ้านข้อยมันใช้เงินเปลือง เดี๋ยวก็ใช้เงินเปลืองโพด โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผู้หาผู้เดียวผู้ใช้ 10 คน เทิงลูกเทิงหลาน ลงภาพนิ่งดู๋ๆ ก็ดีคือกันเนาะ ข้อยก็บ่ค่อยได้ลงภาพนิ่งเท่าใด ข้อยบ่มีเวลาออกไปถ่าย นี่เขาว่าเขาสิมาตัดต้นบัก เขาสิมาเก็บง่าบักม่วง เขาบ่ทันมาอยู่นี่ ข้อยก็ถ่าอยู่ เขาเจ้ามาเก็บง่าบักม่วงอยู่ ถ่าเขาเจ้าง่อมๆ อยู่ บ่ทันมาอยู่นี่ ขอบคุณเด้อ น้าทิดเคน หัวใจกอดๆ มา มื้อนี้คนบ่มา แมวข้อยก็มานอนอยู่ในนี่ นอนอ่องยอนนำข้อย แมวเจ้าเสือข้อย นอนอยู่นี่ บัดห่าลางมื้อเขาเจ้าคนมาหลายๆ พุ้น ขึ้นไปนอนเทิงหลังคา เขาย้านคน ขอบคุณ 2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ลูกข้อยไปแล่นรถอันนั้น แล่นอยู่กรุงเทพฯ นี่ล่ะ แล่นรถซุมขนส่งของน่ะ เขาเอิ้นแล่นแอปหรือแล่นอิหยังนี่ล่ะ ไปบอกให้ซื้อบักแตงโม มีโอกาสซื้อบักแตงโมแวะมาหาแม่ได้ 3 มื้อ ข้อยบ่ทันได้กินบักแตงโมนำลูก <laughs> เขียนไลน์ไปว่าคันมีโอกาสแวะมา คันส่งของแล้วแวะมาหาแม่แหน่เด้อ ซื้อบักแตงโมมาฝากแม่แหน่ เท่าปานนี้ก็บ่ทันได้กินนำลูกชายกับลูกสะใภ้ เบิ่งแหน่ ข้อยสิไปอาศัยผู้ใดได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ข้อยก็บ่ไปหัวซาเขาดอก มีแต่ข้อยล่ะส่งเงินให้ลูกใช้ เขาบ่ได้ส่งให้ข้อยใช้เด้ มีแต่ข้อยส่ง ได้เงินมาข้อยก็ส่งให้ผู้นั้นผู้นี้ จักข้อยสิเก็บไว้เฮ็ดอิหยัง ข้อยก็เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อหลานเนาะ เก็บไว้ซะข้อยกินผู้เดียวเนาะ <laughs> ได้มาข้อยก็ส่งให้ลูกเบิดพี่น้องเอ้ย ข้อยบ่ยังดอก ข้อยก็เหลือไว้แต่พอไว้กินเท่านั้นล่ะ เหลือเงินไว้ใช้ไว้กิน จ่งให้แม่ให้หลานเบิด ข้อยบ่ได้ยังดอก เงินข้อยก็ได้ ได้มาข้อยก็บ่ยัง หาเงินให้ลูกให้หลานคักๆ มื้อคืนนี้ <laughs> ข้อย <laughs> ขนเงินมา ข้อยว่าสิมารีวิวเงินแหม ข้อยเอากองไว้แล้วข้อยก็หลับคา บัดทีนี้ตื่นขึ้นมา อ้าว ยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ ข้อยตื่นตี 5 เนาะ เช้า ข้อยฟ้าวโหลดคลิปลง ฟ้าวโหลดคลิปลง ข้อยลืมเฮ็ดคลิปมื้อวาน เฮ็ดไว้ข้อยก็บ่ได้ลง ข้อยลืมมื้อวานนี่ ข้อยงานหลาย เทิงเฮ็ดแล่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่มีเวลานำ ยามมื้อคืนกลับมาข้อยก็อยากนอน เทิงข้อยรีดผ้า พอรีดผ้าไปรีดผ้ามา ไปอาบน้ำมา โอ้ย คือเป็นอยากนอนแฮงแท้น้อ เทิงหาว เทิงขึ้นไลฟ์ มื้อคืนนี้ก็เลยบ่ได้จอดไลฟ์ไว้เบิดคืน เลยบ่ได้จอดไว้เบิดคืน เพราะว่าข้อยอยากนอน นอนหลับ ตื่นตี 5 จั่งค่อยได้มาโหลดคลิปลงอันนั้น จั่งค่อยได้เก็บของใส่อันนั้นน่ะ เบิ่งแหน่ เตียงข้อยรกกะด้อ ข้อยยังนอนได้อยู่ <laughs> ความข้อยอยากนอนหลาย <laughs> เตียงรกปานใดข้อยก็ขดลงนอน <laughs> ซุเทื่อข้อยสิเคลียร์อันนั้นอันนี้ จนว่าข้อยปวดหัวเข่าเบิด <laughs> นอนขดหลาย <laughs> ขดคักขดแหน่หลาย โอ้ย พี่น้องเอ้ย จั่งเป็นตาหน่ายแฮง อาบน้ำมาแล้ว ทีแรกว่าสิเฮ็ดคลิปแล้วก็สิขึ้นไลฟ์ไว้จักหน่อย สิเปิดไลฟ์ไว้พะนะ โอ้ย บ่ไปตามเป้าเลย ความอยากนอนหลาย หมูบลงเทื่อเดียวหลับ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณอัครพล ขอบคุณหลายๆ เด้อ อัครพล ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณอัครพล